สวัสดีครับ ต้น ชาแนล คนยางตลาดครับผม มื้อนี้มาเบิ่งข้าวครับ มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดข้าวนาปังครับผม มาเบิ่งข้าวนาปังเนาะ มื้อนี้เป็นช่วงแลงๆ ครับผม นี่ข้าวนาปัง เป็นเฮ็ดข้าวนาปังครับผม ตัวนี้เป็นเตาเผาถ่านครับผม เตาเผาถ่าน ไปพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับผม โอ้ อุ่นๆ เลยครับ อุ่นๆ เลย เนี่ย เบิ่งข้าวนาปังนำกันครับผม โอ้ บรรยากาศช่วงแลงๆ บรรยากาศช่วงแลงครับผม เขียว <laughs> โอ้ สุดยอด สุดยอดครับ บรรยากาศช่วงแลงๆ ครับผม บรรยากาศช่วงแลงๆ นะ เนี่ย ไปพี่น้องเบิ่งนำกัน พุ้นแต่เครื่อง ยินเสียงเครื่องรถไถครับผม เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นสา ปลากะบ่อนอยู่แล้วครับ นี่ปลาบ่อนจุบจับจุบจับอยู่นะครับเนาะ ปลาบ่อนอยู่ โอ้ บ่อนนี่หลายตัวเลย เคยจับไปเทื่อนึงนะครับ มีแต่ปลาไอ้ตัวใหญ่ๆ นะครับนี่ มีนำสานี่มันบ่อนอยู่แล้ว เนี่ย เนี่ยเบิ่งนาน้าครับผม นาน้า ไอ้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอ่ะก็เป็นนาน้าครับ อันนี้ก็นาน้า ฝั่งนี้ก็เป็นนาน้าครับ <laughs> สามคนครับ นาอยู่นี่สามคน สามคนเลย นาอยู่นี่นะครับเนาะ เบิ่งนำกันครับผม บรรยากาศ โอ้ ช่วงยามมื้อแลง ท้องฟ้า บรรยากาศก็ทรงคือสิหนาวนี่ครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้หนาว บ่หนาวครับ ปีนี้บ่หนาวเลย เบิ่ง เฮ็ด โอ้ เบิ่งข้าว ถุงหยังนี่ เอ้ย โอ้ย มันทับข้าว ออกก่อน เบิ่งพุ้นครับ บรรยากาศ โอ้ พุ้นน่ะ เจ้ายินเสียงกบเสียงเขียดอยู่นำเนาะ ฮ้องกันช่วงแลงๆ ครับ นี่ล่ะ พาเบิ่ง พาเก็บครับ เก็บอันบรรยากาศช่วงแลงๆ ครับ บรรยากาศช่วงแลงๆ นะ บรรยากาศดีครับผม เบิ่งเลยนะครับเนาะ เบิ่งรอบๆ เลยครับ 350 องศา มองไปข้างหลังผมก็เขียวเบิดแล้วครับผม โอ้ ทางพุ้นก็คูห้วยครับผม ข้างหลัง ข้างหลัง อ้อมเลยครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เก็บบรรยากาศช่วงยามมื้อแลงให้เบิ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับผม